ชายคนหนึ่งได้ล้มวัวตัวใหญ่ลงก่อนที่จะย่างแล้วก็พูดกับลูกว่าวัวที่เพิ่งล้มไปตัวมันใหญ่มากเรากินกันเองไม่หมดหรอกลูกเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ตะโกนเรียกเพื่อนๆพ่อแล้วก็ผู้ญาติๆเราเนี่ยมาจัดงานเลี้ยงกันเนาะลูกได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าพร้อมกับวิ่งออกจากฟาร์มแล้วก็เข้าไปยังหมู่บ้านแล้วก็ตะโกนนั้นเสียงดังว่าช่วยด้วยช่วยด้วยบ้านฉันที่ฟาร์มไฟไหม้ใครก็ได้มาช่วยดับไฟหน่อยเร็วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนในหมู่บ้านมีคนกลุ่มใหญ่ๆที่วิ่งตามเด็กคนนั้นไปแล้วก็มีคนส่วนมากเลยที่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินคนกลุ่มที่มาถึงเตรียมช่วยดับไฟพอเห็นว่าไม่มีไฟไหม้เด็กก็อธิบายให้ฟังแล้วทุกคนก็หัวเราะพร้อมกับเดินเข้างานเลี้ยงแล้วก็กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญพ่อก็หันไปถามลูกว่าพ่อมาสังเกตดูหลายคนพ่อก็ไม่ได้สนิทนะเพื่อนที่พ่อสนิทก็มาไม่ครบมาแค่บางคนญาติเราก็มาไม่ครบนี่ลูกไปตะโกนเรียกใครมาเนี่ยลูกบอกว่าคนที่มาในวันนี้เขาคู่ควรและสมควรที่จะได้รับน้ำใจและไมตรีจากเราพ่อเป็นเจ้าของฟาร์มใหญ่ในวันดีคืนดีหลายคนจะอยากเป็นญาติพ่ออยากเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อแต่ในวันร้ายคืนร้ายจะมีไม่กี่คนที่เขาจะเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นมิตรที่แท้จริงเพราะน้ำใจของเราไม่ได้ไร้ขีดจำกัดฉะนั้นจึงควรใช้กับคนที่คู่ควรนะครับ